สวัสดีครับ นี่คือไซดี้เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ ลมถือว่าเป็นของไหลชนิดหนึ่งครับ ซึ่งสามารถไหลผ่านวัตถุต่างๆ ได้ แต่รู้หรือไม่ครับว่าลักษณะของวัตถุนั้นก็มีผลต่อการไหลของลมเช่นกันครับ
พี่กล้า
ว้ายบ้า
เป็นอะไร
พี่ว่าบ้านเรามีผีแน่ๆเลยอ่ะคือเมื่อกี้นะไฟมันดับใช่ไหมพี่ก็พยายามจะจุดเทียนเนี่ยแต่จุดเท่าไหร่เทียนก็ดับอ่ะ
ลมหรือเปล่าพี่ หน้าต่างก็เปิดเอาไว้นะ
พี่เอาถังขยะมาบังลมแล้วเนี่ยแต่เทียนก็ยังดับอยู่ดีเนี่ยฝีมือผีแน่ๆเลยอ่ะ
ผีเผลออะไรกันล่ะ พี่ไม่รู้หรอว่า ลมสามารถไหลผ่านของโค้งได้
ลมไหลผ่านวัตถุโค้งได้จริงหรือ
ลมสามารถไหลผ่านไปตามผิวของวัตถุที่มีผิวโค้งได้ดีครับ ตรงข้ามกับวัตถุที่มีเหลี่ยมมุม เนื่องจากเมื่อลมพัดมาชนจุดที่เป็นเหลี่ยม ลมจะกระจายตัวออกบริเวณเหลี่ยมมุมนั้น บริเวณดังกล่าวจึงเป็นที่บังลมได้ดีครับ ต่างจากผิวที่โค้งมน ซึ่งอนุญาตให้ลมไหลผ่านตามแนวผิวได้ หลักการนี้นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างครับ เช่นออกแบบรูปทรงรถยนต์ให้โค้งมน เพื่อลดการต้านลมแล้วก็ทำให้ประหยัดพลังงานด้วยครับ
พี่เข้าใจแล้วแต่เพื่อความชัวร์นะพี่ขอไปนอนด้วยได้ไหมคืนนี้พี่กลัวมากพี่ไม่ไหวพี่เจอแบบนี้พี่ไม่ไหวจริง
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวท.